สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC เทศบาลนครภูเก็ตอยู่กับพี่โอมแห่งห้องบอร์ดเกมอีกแล้วครับ เดือนนี้เราเกมที่เก่าแก่ในห้องนี้มารีวิวกันนะครับ ชื่อเกมว่า DiXit นั่นเองนะครับ เป็นเกมใบ้ภาพสอนน้องๆในเรื่องของการเล่าเรื่องนะครับ การคิดวิเคราะห์นะครับ เกมนี้เล่นได้ตั้งแต่ 3-6 คนนะครับ อายุที่เหมาะสมก็คือ 8 ขวบขึ้นไปใช้เวลาเล่นประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการเล่นครับว่าเกมนี้ฝึกน้องๆในเรื่องอะไร และวิธี set up จะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับนี่ก็คือวิธี set up แล้วก็หน้าตาอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ อันแรกก่อนกางกระดานขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เลือกสีตัวละครนะครับ หลังจากนั้นก็หยิบ tile token นะครับที่เป็นสีของตัวเองมานะครับ ซึ่งเล่นกี่คนก็จะต้องหยิบตามจำนวนตัวเลข player ที่มีทั้งหมดนะครับ สมมติว่าเล่น 4 คนก็หยิบ tile ตัวเลข1ถึง4มานั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลข 5 กับ 6 ก็เก็บไว้ในกล่องนะครับ การ์ดแจกให้คนละ 6 ใบนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะเก็บไว้ตรงกองกลางตรงนี้ วิธีการเล่นง่ายๆครับในแต่ละตาจะมีคนใบ้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า active player เนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพในการใบ้ในรอบนั้นนั่นเองนะครับ สมมติว่าผมเล่นสีเหลืองนะครับ ผมเป็นเจ้าภาพในรอบนี้นะครับที่จะต้องใบ้นะครับ ผมมีการ์ดทั้งหมด 6 ใบนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย สมมติผมเลือกการ์ดใบนี้เห็นหน้าตามันมีหลายอารมณ์ดีนะครับ ผมขอเลือกใบนี้นะครับ แต่ทุกคนจะไม่เห็นการ์ดของกันและกันนั่นเองนะครับ ผมเลือกมาหนึ่งใบแล้วผมก็บอกว่าเศร้าทีนี้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยนะครับที่เหลือเนี่ยจะต้องเลือกไพ่ที่ใกล้เคียงกับคำว่าเศร้านะครับ สมมติใบนี้คนนี้ส่งใบนี้มานะครับ คนนี้ส่งใบนี้มา คนนี้ส่งใบนี้มานะครับ หลังจากที่ทุกคนส่งไพ่มาแล้วนะครับ เราจะทำการสับนะครับ แล้วเราทำการเปิดทีละ1ใบนะครับ วางตามตัวเลขเลย เล่น 4 คนก็วางเลข1ถึง4นะครับ ใบแรกเศร้าหมายเลขแรกนะครับ เศร้าหมายเลขที่ 2 เศร้าหมายเลขที่ 3 เศร้าหมายเลขที่4นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมเป็นคนใบ้เพราะฉะนั้นผมจะรู้อยู่แล้วว่าไพ่ของผมเป็นไพ่หมายเลขอะไรจริงๆแล้ว ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหมายเลข2เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนใบ้ภาพในรอบนั้นเนี่ยนะครับ จะต้องคว่ำโทเค็นคำตอบไว้หน้าตัวเอง ส่วนที่เหลือก็วางกองเอาไว้นะครับ ผู้เล่นที่เหลือนะครับจะต้องหาให้ได้ว่าไพ่เศร้าของผมเนี่ยคือใบไหนนั่นเองนะครับ สมมติโอ้สีแดงบอกโอ้จับง่ายมากนะครับเพราะอื่นไม่ใกล้เคียงเลยสมมติทุกคนตอบแล้วเลือกตอบแล้วนะครับ เปิดพร้อมกันครับ ทุกคนตอบหมายเลข2ทีนี้วิธีการคิดคะแนนเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเราเรียกว่าใบ้แบบง่ายเกินไปนะครับ ทุกคนสามารถหาไพ่ของผมได้ เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ทุกคนตอบเลข 2 เหมือนผมเป๊ะเลยนะครับ ในรอบนั้นเนี่ยนะครับทุกคนนะครับ other player เนี่ยจะได้ 2 คะแนนนั่นเองนะครับ ส่วน active player หรือว่าคนใบ้จะได้0เพราะถือว่าใบ้ง่ายเกินไป เพื่อนสามารถจับทางได้นั่นเองนะครับ ตัวละครทุกตัวก็จะเดิน 2 ช่องนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมอยู่ที่เพราะว่าได้0คะแนนนะครับ กรณีที่ 2 ครับ ไม่มี player คนไหนสามารถหาการ์ดของผมได้ หรือว่าผมใบ้ยาก ผมใบ้อะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่มีใครตอบเลย สมมติคนนี้ตอบหมายเลข 3 หมายเลข 1 หมายเลข3นะครับ ไม่มีใครตอบหมายเลข 2 ของผมเลย อันนี้ถือว่าเป็นการใบ้แบบยากไปนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนั้นผู้เล่นทุกคนจะได้ 2 คะแนนนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครไปตอบการ์ดของผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง เจ้าของการ์ดใบนั้นก็จะได้คะแนนไปอีก บวกแต้มเป็นโบนัสขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใบ้เนี่ยจะต้องเข้ากรณีที่ 3 นั่นก็คือมีคนทั้งตอบถูกตอบผิดนะครับ สมมติกรณีนี้น้องหมายเลข3น้องสีแดงบอกว่าไพ่ของผมน่าจะเป็นหมายเลข 3 แล้วเปิดมาแบบนี้อันนี้เข้าข่ายกรณีที่ 3 นั่นก็คือมีคนตอบถูกตอบผิดนะครับอันแรกเลยนะครับ Active Player จะได้ 3 คะแนน ผมก็จะเดิน 3 ช่องนะครับ คนที่ตอบถูกเหมือนผมนะครับ ก็จะได้ 3 คะแนนเช่นกันนะครับ 3 คะแนนเช่นกัน และยังไม่จบครับ สมมติไพ่หมายเลข3นะครับเป็นของสีเขียวและสีแดงหลงมาตอบ ถือว่าเป็นการหลอกได้สำเร็จนะครับ เจ้าของการ์ดนั่นก็คือสีเขียวก็จะได้โบนัสไปอีก 1 คะแนนนะครับ วิธีการเล่นมีแค่นี้นะครับหลังจากนั้นทำการ discard คืนนะครับ แจกไพ่ให้คนละ 6 ใบ จะต้องมีไพ่ 6 ใบอยู่ตลอดเวลานะครับ คนที่เป็นคนใบ้รอบต่อไปก็จะเป็นสีแดงแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเล่นวนไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะมีใครผู้เล่นคนใดคนหนึ่งครบ 30 แต้ม เกมนั้นก็จะจบลงทันที และคนที่ถึงก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมตัวนี้ครับสนุกมากๆเลยใช่ไหมครับ วิธีเล่นก็ง่ายแสนง่ายนะครับ สามารถจัดกลุ่มมาเล่นกันได้ฟรีๆที่ห้องบอร์ดเกมนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเล่นได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาเล่นกันได้ที่ห้องบอร์ดเกมศูนย์ทักษะและการเรียนรู้ CIC เทศบาลนครภูเก็ตปลายแหลมสะพานหินแห่งนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นเกมอะไรต้องรอติดตามชมกันวันนี้พี่โอมแห่งห้องบอร์ดเกมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ